สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในงาน เอ้ยยังไม่อยู่ในงานเพิ่งแต่งตัวเสร็จนะคะ คอยเป็นตัวอะไร นี่นะคะ เพื่อนคนสวยอะ คนสวยเป็นคนสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดไหม ใครก็ได้อะอยากอยากเห็นแบบทั้งตัว ทั้งตัวไหม
ตัว
ยืด ยืดสมมติแบบถือไปถือมากล้องคว่ำลงมา
กล้องหล่น
สวัสดีค่ะ
ระวัง
วันนี้ก็ขอเป็นคอจอชิโนบุนะคะ ไม่รู้ว่า
เนี่ย
เสียงมันจะดังหรือเปล่าอ่ะหมายถึงว่าเสียงคนเสียงคนพูดดังเปล่าเพราะว่าเสียงรอบข้างคือแบบว่าดังมากนะ ดังมากสวัสดีค่ะ แต่งเป็นตัวอะไรเอ่ย
หืม
แต่งเป็นตัวอะไรเอ่ย
อันนี้แต่เป็นลูกสาวตัวเอง
แต่งเป็นธีมโลลิต้าแบบ gothiclolita อย่างเงี้ย จริงๆไม่อยากใส่แว่นเลยนะ มันจะได้แบบว่าตรง character แต่ว่าด้วยความที่มันไม่เห็นหุ่งอะ ใส่คอนแทคเลนส์ที่มันเป็นสายตาปกติอะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งนั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคนนั้น คุณคนนั้นทำอะไรอยู่อะ กำลังขมักเขม้นกับการ เก็บอาวุธ พร้อมยัง พร้อมไปล่าอสูรยัง พร้อมไปล่าอสูร
มองเลย
ไหนมองกล้องมองกล้อง
อุ้ย ต้องใส่แล้ว
เดี๋ยวมันก็หลุด นี่น่ารัก นี่นะคะก็คือฝั่งตรงข้ามของเราอยู่สยามสแควร์วันจะได้ยินเสียงเราไหมอะคนมาเยอะมาก คนเยอะมาก ก็เดี๋ยวว่าจะเข้าไปในงานแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในงานให้ดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็เย็นมากแล้ว เดี๋ยวเรา ต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกัน
กันงานหน้าเนอะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เจอกันงานหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รีวิวงานนี้หน่อย เป็นครั้งแรก
คึกคืนดีคนเยอะด้วย แล้วก็เจอกวนกวน cosplay ชุดเดียวกัน ดาบพิฆาตอสูร
อ่า แล้วทำไมต้องย่อเนี่ย ย่อ
เหนื่อย
เป็นทั้ง
<laughs> แบกของ
แต่งคอร์ส แต่ง
แบกเนสโกะด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมันทันจิโร่นี่หว่า
แต่งคอร์สเองแล้วก็เป็นคนแบกกระเป๋าเองด้วยนะ
อืม
ก็ ก็กดดันกดดัน
คนเยอะลองนู่นดู มี music
อันนี้คือยังยังเป็น Maruya นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะเสียง เพราะว่าอึกกระทึกมากเลยอะ
ใช่
แอม
มันมีงาน music festival ด้วย
อ๋อเหรอ
ตรงนี้
อยากเปลี่ยนชุดแล้วอะหิวข้าวแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไป
<laughs>